เสน่ห์ของผมรักยิ้ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยใช่ไหมใครชอบรักยิ้มของคุณซออินกุกมั่ง ใครเห็นแล้วจะละลายใครมี
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
And I will always be with you.
Hello.
사랑은 언제나 연애는 언제나 상황은 나의 그 어떤 경계들을 벗어나게 만들어 상투적인 단어로 너를 표현하긴 부족하지만 사랑이라는 단어는 또는 Paris, 서울 아니 방콕 어디라도 다 좋아.
My love be the sunshine for me. 나만을 바라봐요. My love, my love. 내 맘엔 그대. อินกุ๊กครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมโบธนากรนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ขอเสียงคุณอินกุ๊กอีกแล้ว
สวัสดีครับผมซออินกุกครับ 잘 지냈죠?
สบายดีกันใช่ไหมครับ
네, 어, 오늘 저의 팬미팅에 와주셔서 정말 감사드립니다.
ขอบคุณจริงๆครับที่มาแฟนมิทติ้งของผมในวันนี้ครับ
เยี่ยมมากครับทุกคน
네, 이 시간을 저와 함께 어, 편안하게 즐겨주시면 감사하겠습니다.
จะขอบคุณมากถ้าหากว่าทุกคนจะร่วมสนุกกันกับผมแบบสบายๆนะครับ
ครับผม วันนี้สนุกแน่นอนนะครับ นี่คืองาน สองพันยี่สิบห้า ซออินกุก Asia Fan Meeting Tour in Bangkok Heart Cookie นั่นเองนะครับ ทุกคนรอคุณอินกุกกันนานไหมครับ นานแล้วรอได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน เราก็จะรออยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกับคุณอินกุ๊กเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามีเก้าอี้เก้าอี้มาให้นั่งกันแบบสบายๆนิดหนึ่งนะครับ อุ้ย อุ้ย ครับผม ดูจากทรงไม่น่าถืออมยิ้มเลยนะครับ โอเค โอเคคุณอินกุ๊กเชิญนั่งเลยนะครับผมเชิญครับ
네. 예.
มาเรามานั่งคุยกันแบบบรรยากาศสบายๆกันดูนะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆวันนี้
ครับ
บรรยากาศเปิดตัวดีมากๆ คุณอินกุ๊กอยากจะพูดถึงบรรยากาศอะไรกับการเจอ เรียกว่า Heart Rider ชาวไทยวันนี้บ้างอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับ
네, 어, 오늘이 두 번째입니다.
ครั้งนี้คือครั้งที่สองนะครับ
네, 저희 엠씨 형님도 오늘 두 번째인데.
แล้วก็ พี เอ็ม ซี นี่ก็เจอรอบที่สองเหมือนกันนะฮะ
จำได้เหรอครับคุณอินกุ๊ก
아, 그럼요.
แน่นอนสิฮะ
โอ้ยขอบคุณครับ
네, 오늘 또 이렇게 저와 함께 즐거운 추억 만들어 갈 수 있게 한번 열심히 한번 해보겠습니다.
วันนี้จะเต็มที่ครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้สร้างความทรงจำที่ดีไปพร้อมๆกับผมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเต็มที่ด้วยโอเคไหม อ่าเยี่ยมเลยงั้นเราเข้าสู่ part ที่หนึ่งของงาน Heart Cookie กันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงแรกเราจะคุยกันแบบสบายๆนะครับแบบเป็นกันเองที่มันมีเฉพาะงานวันนี้วันเดียวเท่านั้นที่จะมีคำถามอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับชีวิตประจำวันล่าสุดของคุณซออินกุ๊กกันหน่อยดีกว่าในช่วงนี้ครับ Heart to Heart ครับ
따단
อ่าใส่เอฟเฟกต์เองด้วยเหรอครับ
네, 갑.
ครับอุ้ย
갑, 갑.
ครับครับนี่ไงมาครั้งที่สองแล้วนะครับคุณซออินกุ๊กครับช่วงนี้ถามก่อนเอาแบบสบายๆช่วงนี้เนี่ยเห็นบอกว่ากำลังยุ่งมากๆยุ่งจริงไหมครับช่วงนี้
어, 요즘, 어, 네, 바쁘게 지내고 있습니다.
ใช่ครับช่วงนี้ยุ่งมากเลยครับ
อืมงั้นขอเริ่มต้นด้วยคำถามเบาๆเบาๆนะครับว่าช่วงนี้ได้มีโอกาสได้ส่องกระจกบ้างไหมครับ
네, 갑? 어, 방금 전에 보고 왔어요.
เพิ่งจะดูมาเมื่อกี้นี่เองครับ
เอาละฮะแล้วที่เห็นในกระจกเนี่ยเห็นคนที่หล่อหรือหล่อมากๆอยู่ครับ
아,
ลำบากใจในการตอบเหมือนกันนะครับ
아, 오늘 좀,
คือวันนี้เนี่ย
아, 좀 잘생겼더라고요.
คือมันหล่อฮะ
아, 저도 깜짝 놀랐습니다.
ผมตกใจเหมือนกันฮะ
깜짝 놀랐습니다.
ตกใจแบบตกใจฮะ
떡짤.
เฮ้ยตกใจได้เลยฮะ
떡짤.
แล้วอย่างทุกคนวันนี้ Heart Rider เห็นคุณซออินกุ๊กแล้วหล่อธรรมดาหรือหล่อมากๆครับหล่อมากๆครับคุณซออินกุ๊
아,
ก
ขอบคุณครับ
ครับผมอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องถามก่อนว่าคุณคิดว่าเพราะอะไรแฟนๆที่นี่ถึงยกให้คุณซออินกุ๊กนะครับเป็นสเปคของพวกเขาคิดว่าเพราะอะไรฮะ
ขอบคุณครับ 어, 일단 저의 매력은 보조개?
เสน่ห์ของผมรักยิ้ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ไหมใครชอบรักยิ้มของคุณซออินกุ๊กมั่งใครเห็นแล้วจะละลายใครมีรักยิ้มจุดเดียวคุณซออินกุ๊กอ๋อไม่มีเลย
오, 있어 요? 오, 그리 고
ไม่มีเลยเหรอ
눈밑 점?
แล้วก็
อุ้ยแล้วมีฝ่าย
ฝ่ายใต้ตา
อ่าใครมีตำแหน่งเดียวกับคุณซออินกุ๊กใครอยากประกาศแต้มตรงนี้นะไม่ได้นะเอาที่มีไปอยู่แล้วนะ
그리지 마요.
อย่าอย่าเขียนนะฮะ
<laughs>
โอเคนะครับก็ถือว่ามีรักยิ้มเสน่ห์แล้วก็มีไฝเสน่ห์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะงั้นช่วยแสดงสีหน้าแบบมัดใจแฟนๆ Heart Rider ชาวไทยสักหนึ่งทีได้ไหมครับคุณซออินกุ๊ก <laughs> ทีเดียวทีเดียวขอแบบโพสเดียว
확인해 보겠습니다. 아, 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 화이팅!
อ่ะสู้ๆ
หนึ่งสองสามไอ้ไอ้ ตรงนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเหรอครับ ตรงนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ โอเค ถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม เบาๆ service กันไปเบาๆก่อน คุณซอนกุ๊กเชิญนั่งเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการนำผลโหวตนะครับผมเออเขินๆนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันเนาะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะนำผลโหวตที่เกี่ยวกับคุณซออินกุกเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ
네.
ในหัวข้อต่างๆกับช่วง Heart to Heart ใจสื่อใจเขามี charisma มากที่สุดนะครับผม ซึ่งแฟนๆของคุณเนี่ยได้ร่วมโหวตกันแล้วอ่า
เป็นน่าจะเป็น Do at your service ที่ได้รับความรักมากที่สุด
첫 번 째.
อ่า
อย่างแรก
อันแรกนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกัน
음.
อ้าว ขอผลโหวตนะครับ มาเลย เรามาดูนะครับ การโหวตจากเหล่า Heart Rider ทั้งหมด ครับผม
오.
มาแล้ว และนี่คือผลโหวตอันแรกของเรา รูปแรกได้รับการโหวตเยอะที่สุดจริงๆครับเนี่ย แววตาที่เก็บกลั้นอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ คือโหวตตรงนี้เต็มโหวตไปถึงหน้าของคุณซออินกุกด้วยนะครับ สารภาพมาใครติดดาวที่ปลายหางตาคุณซออินกุกตรงนี้ ใครติดดาวให้คุณซออินกุกนะครับ อันนี้ได้รับการโหวตเยอะสุดรองมาก็จะเป็น charisma ที่เปล่งประกายออกมาในทุกสถานการณ์
음,ครับ
ต่อมาด้วยความขี้เล่นที่แฝงความจริงจัง สุดท้ายก็คือความไร้เดียงสาเมื่ออยู่ต่อหน้าความรัก
네, ครับ
คุณซออินกุกทายถูกครับ แฟนๆชาวไทยชอบอันนี้มากที่สุด
맞습니다.
ใช่แล้วครับ
อืม ครับผม หลายๆคนชอบเนาะแต่ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนก็น่ารักไปหมดเลยอะนะครับ งั้นคุณซออินกุ๊กพูดถึงหน่อยว่าเห็นรูปเหล่านี้เนี่ย คิดถึง moment ตอนถ่ายมีอะไรสนุกสนุกที่อยากจะเล่าให้ทุกคนที่นี่ได้ฟังกันบ้างไหมครับ คุณซออินกุ๊กเชิญนั่งได้เลยนะครับ
어,
สบายๆก่อน
아, ครับ ครับ
มาเลยครับ
어, 쟤는, 쟤는, 저는,
ผมเนี่ย
어, 저기 네 번째 쇼핑왕 루이에
คืออันที่สี่ฮะที่เป็นลุยอะฮะ
ครับ
저거 보시면 이제 입안에 케첩을 많이 묻히고 있잖아 요.
คือถ้าดูที่รูปเนี่ยตรงปากจะมีซอสมะเขือเทศเลอะอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับผม
근데 저날이 정말 더웠어요.
คือวันนั้นเนี่ยคือร้อนจริงๆครับ
อืม
그리고 이제 토스트를 만드는 열기도 엄청났고,
แล้วก็ด้วยไอร้อนที่มาจากการทำขนมปังปิ้งก็ร้อนด้วย
ครับ
네, 그리고 케첩을 하루 종일 입 양옆에 붙, 그, 이렇게 붙여놓고 있으니까 너 무 아픈 거예요.
แล้ว แล้วก็พอทาซอสมะเขือเทศไว้ข้างปากแบบนี้ทั้งวันเนี่ยมันแสบฮะ
ครับ
네, 그래 서
มันกัดมันกัด
촬영 끝나고 나서 입술이 퉁퉁 부었습니다.
พอถ่ายจบนี่คือริมฝีปากบวมเต๋อเลยฮะ
โอ้โห แต่ด้วยสปิริตนักแสดงนะครับ ก็เนี่ยเต็มที่กับการแสดงนะครับ เราออกมาต่อให้เปื้อนมะเขือเทศยังน่ารักอยู่ไหมฮะ มีใครอยากจะช่วยเช็ดหน่อยไหม <laughs> นี่ครับพร้อมจะมาช่วยเช็ดให้กับคุณซอนกุ๊กแล้วนะครับ แต่ปล่อยไว้แบบนี้ก็น่ารักดีเนาะนะครับ
아, 네.
อ่ะ แล้วด้วย
귀엽 네요.
ครับน่ารักครับ
<laughs> น่ารักดีนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนักแสดงมากความสามารถเอางี้ดีกว่า วันนี้ผมจะมีบทบาทหนึ่งนะครับมาให้คุณซอยกุ๊กได้ดู และอยากให้คุณซอยกุ๊กเนี่ยได้ก๊อปปี้การแสดงอันนั้นเนี่ยมาเล่นสดๆให้ทุกคนที่นี่ได้ดูกันหน่อยคุณซอยกุ๊กพร้อมไหมครับ
준비됐습니다.
<laughs> ขอดูในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า ครับ three two one action
고마워. 사랑해줘서. ขอบคุณที่รักกันนะ
ถูกใจไหมฮะถูกใจปรบมือดังๆครับไอ้ไปไหนคุณเทิร์นกุ๊กไปไหน ทำได้ดีมากนี่เป่าปากกันเปี้ยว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 เลยนะครับ
네. ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากอ่ะปรบมือทีนึงครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
อันนี้พอเป็นแบบกิมมิกเล่นๆกิมมิกเล่นๆน่ารักน่ารักนะครับผมอ่ะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ กับบทบาทของคุณซอยกุ๊กในปีนี้อ่ะทีนี้อยากให้คุณซอยกุ๊กได้เลือกหน่อยนะครับ ระหว่างสี่ฉากนี้ที่เราเห็นเนี่ยฉากไหนที่คุณรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดในการแสดงครับ
자신 있었던 부분, 아무래도 저는 먹는 게 정말 자신 있습니다.
มั่นใจที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการกินครับ
หึ ยังไงฮะ
먹는 걸 너무 좋아하거든요.
ชอบการกินมากเลยครับ
그래서 사실 무대 올라오기 전에 저희 스텝이 두리안을 사왔어요.
จริงๆก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยสตาฟได้ซื้อทุเรียนมาฝากครับ
두리안을 먹었습니다.
ก็เลยทานทุเรียนครับ
그리고 맛있게 먹었죠.
กินแบบอร่อยเลยครับ
그리고 목을 푼다고 노래를 부르는데요.
ก็แล้วก็หลังจากนั้นก็จะร้องเพลงวอร์มคอนะฮะ
노래를 부를 수가 없었습니다.
ร้องไม่ได้เลยทีเดียวครับ
มันแน่นมันแน่นครับครับผม
그래서 그래도 맛있게 먹었습니다.
แต่ก็อร่อยจริงๆครับ
อันนี้ขอแนะนำนะครับด้วยความที่เป็นผลไม้ของบ้านเราทานกดทุเรียนไปแล้วอย่าตบด้วยโซจูนะครับครับผมมันร้อนมันจะแน่นอ่า
어, 왜요?
ใช่
ทำไมเหรอฮะ
เพราะว่าบางทีเวลามันผลไม้มันมีความเป็นร้อนในร่างกายพอกินไปแล้วบางทีมันร้อนไปหน่อยมันจะมีความฮอตอยู่ข้างใน too hot to handle ครับ
아, 아, 열 이,열 이 발생 한,
นี่เรื่องจริงนะผมไม่ได้โกหกนะคุณซอยกุ๊ก
오,
อ่ะจริงไหมจริงไหมเออ
오.
แต่ที่นี่มีใครไม่ทานทุเรียนไหมฮะ อุ้ยอุ้ยแล้วถ้าเกิดคุณซอนกุ๊กไปที่บ้านเนี่ยถ้าอยากทานทุเรียนจะทำยังไงล่ะครับ
두리안
เขาบอกเขาไม่ทานนะครับ
해줄 거 예요?
แต่ถ้าคุณซอยกุ๊กอยากทาน
จะ เอาทุเรียนให้กินเหรอครับ
น่าเดี๋ยวเขาเขาไม่ทานแต่เขาพร้อมที่จะใช้มือเปล่าฉีกทุเรียนให้คุณซอยกุ๊กทานเลยครับ โอเคนะครับ ทุเรียนที่นี่อร่อยอยากให้มาลองทานกันดู
네.
มีหลายพันธุ์ด้วยคุณซอนกุ๊ก
혹시 두리안 안 먹어보신 분?
มีใครยังไม่เคยทานทุเรียนบ้างไหมฮะ
자, 가시는 길에 꼭 드셔보세요.
ระหว่างทางกลับบ้านขอให้ลองทานดูนะฮะ
นี่ไง เนี่ย
그, 이게 말린 거가 있어요.
คือมันมีทุเรียนตากแห้งด้วยครับ
โอ้ย
그거 먹었어요.
ทานอันนั้นแหละฮะ
ทำไมคุณรู้ดีขนาดนี้ครับคุณซอนกุ๊ก
방금 그거 먹었거든요.
คือก่อนขึ้นเวทีทานทุเรียนตากแห้งฮะ
<laughs> โอเค โอเคนะครับ